ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ มาเปิดกันบนรถอีกแล้ว คือวันนี้พิมกำลังจะไปหัวหินทุกคน เวลาที่ไปเนี่ยพิมก็แบบลงรูปเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ ก็มาดูกันนะคะว่าทริปนี้นะคะ พิมจะแต่งตัวยังไงบอกได้เลยว่าแตกแตนเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า ทุกคนนี่ก็เป็นวันแรกนะคะ วันแรกก็คือเดินทางเหนื่อยมาก เพราะว่าตอนนี้ช่วงเทศกาลด้วยแค่หัวหินจากกรุงเทพอะทุกคนมา 6 ชั่วโมงอะคือแทบตุยแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็คือจะให้ดูการแต่งตัวจริงๆ ก็คือแต่งตัวง่ายๆเลยอะเสื้อกล้ามนะคะ ปาดไหล่อยู่ข้างเดียวนะพี่ว่ามันก็ดูเก๋ดีนะแล้วก็เป็นสีแบบสีเนื้ออ่อนๆนะคะ ใส่เป็นกางเกงขาสั้นอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีแบบ detail ตรงข้างหน้าเป็นช่องใส่ของใดๆเนาะนี่คือพิมรู้สึกว่ากางเกงแบบนี้มันจะทำให้ดูขาเล็กทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้แบบแนบเนื้อนะ แล้วมันก็แบบมีเว้าตรงนี้นะคะ มันก็ทำให้เราดูหลอกขาว่าขาเราเล็ก เท่าที่แบบว่าลองแบบตอนแรก fitting มาใช่ไหมก่อนที่เรามาเที่ยวเราก็ต้องมี fitting นิดนึงเนาะ ก็คือแบบว่าแวะพักปั๊มถือสตาร์บัคถือกาแฟใดๆนะคะ แล้วก็ยืนถ่ายรูปนะ มันก็เก๋ๆดี วันแรกก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะคะ ยังพอแบบรับไหวอยู่ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เรามาดูซิว่าพรุ่งนี้จัดเต็มแน่นอนนะคะ เพราะว่า ถ่ายรูปจุกๆ เจอกันพรุ่งนี้จ้า วันที่2วันนี้คือแต่งตัวแบบโป๊เปลือยขั้นสุดนะ แต่งเป็นผ้าคลุมอะทุกคน ผ้าคลุมที่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันอะที่เป็นผ้าคลุมแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นที่ขามันลุยๆนะคะ ลุยเวลาถ่ายรูปมันจะสวยดีนะคะ มันจะดูแบบว่า ชิคๆดีนะ ข้างหลังนะคะ มันก็จะเป็น detail แบบว่ามัดเอาผูกเอาเนาะ หลายๆคนชอบถามพิมว่าเวลาพิมดูแลผิวพิมดูแลผิวยังไง เพราะว่าถ้าใครรู้อะก็คือว่าพิมชอบมาทะเลมาก แล้วพิมก็มาทะเลบ่อยมากๆ แล้วเวลาเนี่ยมาทะเลพิมก็แต่งตัวแบบเนี้ย แล้วก็แบบไปถ่ายรูปเนาะ แล้วเวลามาทะเลอะทุกคนมันก็ต้องถ่ายรูปกลางแดดถูกปะคือจะถ่ายแต่ในห้องมันก็ไม่ใช่ คือหลายๆคนก็ถามว่ามาทะเลแล้วทำไมพิมถึงผิวไม่เสียทำไมถึงแบบว่ายังผิวดีอยู่ จะบอกว่าเวลาที่พิมออกไปถ่ายรูปคือพิมทากันแดดหนักมากๆโบกออกไปเลยอะแดดมันไม่ใช่แค่ว่าทำให้ผิวเราเสีย แต่ว่ามันหมายถึงว่ามันจะเกิดอันตรายอย่างอื่นทุกคนนึกออกปะเฮ้ยวันหนึ่งอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังก็ได้ ก็คือจะโบกกันแดดออกไปตลอดนะคะ แล้วกันแดดในคลิปนี้ของพิมนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็น Vaseline Healthy Bright Daily Sun Refreshing Serum SPF 50+ PA 4+ ตัวนี้ก็คือเป็นเซรั่มกันแดดนะคะ แต่ว่าที่พิมพกมาในทริปนี้เลย แล้วก็กลายเป็น favorite ของพิมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นอะไรรู้ป่ะมันเป็นเซรั่มกันแดดสูตรเย็นทุกคน สูตรเย็นหมายความว่าไงก็คือเวลาที่เราทาลงไปนะคะ มันก็จะแบบทำให้เราเย็นๆสบายผิวอะคือเขาบอกว่าแบบเหมือนผิวติดแอร์ เวลาทาลงไปทุกคนมันเหมือนแบบทาครีมในห้องแอร์อะมันทำให้ผิวเราแบบมีความเย็นๆ คือมันจะเย็นๆแบบเย็นๆ fresh fresh อะทุกคน มันจะไม่ได้เย็นแบบว่าเย็นหนาวอะไรขนาดนั้น มันจะเย็นแบบให้ความสดชื่นอะคือจริงๆตัวเนี้ยเขาจะเน้นในเรื่องของการทำให้ผิวกระจ่างใสเนาะ แล้วก็ ที่พิมชอบเลยคือเนื้อเขาว่าพอมันเป็นเนื้อที่มันเป็นแบบเซรั่มอะทุกคนมันจะทำให้เวลาที่ทาลงไปนะคะ มันก็จะมีความบางเบาแล้วก็จะซึมเข้ากับผิวได้ง่ายเลย เวลาที่ใครที่ทำกิจกรรมกลางแดดแบบพิมอย่างเงี้ยออกไปถ่ายรูปคือก็คงไม่มีใครอยากไปยืนตากแดดแล้วพอเหงื่อไหลแล้วมันจะเหนียวเหนอะหนะทุกคนนึกออกปะแต่ตัวนี้นะคะคือทาลงไปแล้วมันจะซึมลงไปเลย เพราะว่ามันบางเบามาก แล้วคือ SPF ที่ให้มาก็คือ SPF 50 นะคะ แล้วก็ PA ถึง 4 บวกเลยจ้า อันนี้พิมจะทาลงไปทั่วหลังเลยนะคะ ทั่วหลังแล้วก็ข้างหน้าอย่างนี้ เพราะว่าพิมไปถ่ายรูปคือมันโดนแดดทั้งตัวจริงๆ แล้วดูชุดฉันสิ นี่นะคะ พอทาลงไปแล้วเนี่ย เห็นไหมทุกคน มันซึมไปกับผิวเลยนะคะ มันเนียนไปกับผิวเลย มันไม่ได้มีแบบว่าคราบขาวๆ หรือว่ารู้สึกว่ามันหนักๆอยู่บนผิวนะ อ๋อแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งทุกคน ตัวนี้เป็น Vaseline Healthy Bright Fresh and Bright Cooling นะคะ ตัวนี้เขาก็เป็นสูตรเย็นเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าเย็น-4 องศาพิมรู้สึกว่าตัวนี้จะเย็นนานกว่าตัวนี้มันจะมีความเย็นๆนะคะ แล้วก็จะเน้นในเรื่องความกระจ่างใส ตัวนี้มีวิตามิน B3 สูงถึง 10 เท่าเลยนะคะ แล้วพิมอยากบอกว่ามันจะมีความแบบกลิ่นมันจะชัดกว่า แล้วกลิ่นแบบนี้พิมชอบมาก กลิ่นมันหอมมากทุกคนนี้ก็คือเนื้อบางเบาเหมือนกันนะคะ พิมว่า 2 ตัวที่เขาทำออกมาเขาทำได้ดีเลยนะ เนื้อไม่หนักนะคะ เนื้อบางเบา พิมอาจจะใช้ตัวนี้เวลาพอพิมออกไปถ่ายรูปใช่ไหมกลับมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย พิมก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ใครมาทะเลนะคะ พิมก็แนะนำเลยนะ2ตัวนี้นะคะ รับรองว่าผิวไม่เสียนะจ๊ะแล้วก็บำรุงขั้นสุดแถมไม่ต้องกลัวร้อนเลยทาปุ๊บเย็นปั๊บแน่นอน ทากันแดดเต็มที่นะคะ ตอนนี้พิมก็พร้อมจะออกไปถ่ายรูปแล้วจ้า เดี๋ยวรอดูรูปสวยๆกันเลย ชมตัวเอง วันนี้นะคะขอแบบว่าอยากจะเดินทะเลอยากจะมีรูปแบบว่าชิลๆบ้างนะคะ เพราะว่าเราจะโป๊เปลือยทุกวันก็ไม่ไหวนะจ๊ะวันนี้ก็เลยมีความแบบว่าก็โป๊นิดนึงนะคะ แต่ว่าโป๊ในแบบยังมีความน่ารักอยู่นะเสื้อมัดย้อมนะแล้วก็ข้างหลังก็ผูกโบแบบนี้นะคะพิมชอบมากเลยเพราะมันดูแบบมันดูมีอะไรอะทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไร มันเป็นกางเกงที่ผ้าที่มันผูกๆกันนะทุกคนไขว้กันไปไขว้กันมานะคะ แล้วข้างในก็ใส่แบบเป็นบิกินี่เนาะมันก็จะมีความแบบว่าเห็นนิดหน่อยนะคะ ก็บอกแล้วว่าถึงแม้ว่าเราจะดูไม่โป๊นะคะ แต่ก็ขอแบบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ชะนีสายโป๊เปลือยนะคะ วันนี้ขอแบบชิลๆนะ ไม่อยากจะแบบโป๊เปลือยอะไรมากมาย ไม่อยากจะแซ่บเกินเหตุนะคะ มาเดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายรูปกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือวาสลีนตัวนี้นะคะ กันแดดกันแต่โป๊เปลือยนักนะมาทาไป ขาก็ต้องทานะทุกคนถึงแม้ว่าแบบจะใส่กางเกงขายาวนะคะ แต่ว่าทุกคนดูดิแหวกขนาดนี้นะคะ ก็ต้องทาขาด้วยทาไป เย็นด้วย ยิ่งทาในห้องแอร์ยิ่งเย็นทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะพิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนจะไปนะคะ เราไปดูรูปสวยๆกันนะคะ ว่าทริปนี้เนี่ยจะได้รูปสวยๆยั่วๆขนาดไหนนะจ๊ะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย วันนี้นะคะ ชุดเดินเล่นทะเลชิลๆนะคะ เป็นกางเกงขาค่ะ แดด สุดปังจริง